สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ข่าวแรงทวิตเตอร์ครับ เอ่อ เราจะไปติดตาม แฮชแท็ก ม็อบ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกห้า ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เรามาเริ่มกันเลยครับ นี่คือ ม็อบ ยี่สิบห้า ธันวาคม โอ้โห เราก็ไม่เห็น แฮชแท็กนี้ขึ้นมานานแล้วนะครับ เจ๊จุกคลองสามนี่เป็นสายสลิมนะ มาดูฮะ พูดถึงอะไร
นี่ก็จะเป็นวิธี
มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ปล่อยประชาชน
นี่ก็จะเป็นวิธี
สิบแปด สิบแปดนาฬิกา กิจกรรมหน้าศาลอาญา รัชดา ดำเนินยังกิจกรรมดังดำเนินอยู่ขุนแผนแสนสถาน เมื่อวานนี้นะครับ รวมนักการเมืองอพยพตามตู่ สุชาติชมกลิ่นธนกรวังบุญคงชนะเสกสกล อัฐาวงศ์ชัชวาลคงอุดม ธิติพัฒน์โชติเดชาชัย ประสิทธิ์มหมัด สายันยุติธรรม ศาสตราศรีปานพลังประชารัฐ พยมพรหมเพชรร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดี ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยรู้จักนะ อันนี้คืออะไรซานต้าตามเพื่อนกลับบ้านกิจกรรมสุดท้ายของปีพวกเรา ขอให้ทุกคนมีความสุขในคริสต์มาสอย่าลืมเพื่อนที่เราที่อยู่ในเรือนจำพบกันใหม่ปีหน้า อ๋อ นี่กลุ่มทะลุแก๊สนะครับ อืม สิบสองชั่วโมงที่แล้วแค่ก้อนหินกับดินปืนแต่ตำรวจเรียกมันว่าระเบิด ถูกจำคุกตั้งแต่สิบเมษายนที่ผ่านมาปัจจุบันขอยื่นประกันตัวหลายครั้งยังไม่ได้ประกันตัว สิบสามชั่วโมงที่แล้วในเดือนธันวาคมพี่ซีจันทนาชวนให้ทุกคนรำลึกถึงศพในแม่น้ำโขง สามีของเธอถูกอุ้ม อย่างโหดร้ายโดยรัฐไทยตั้งแต่สี่ปียังไม่มีคนรับผิดชอบ ยี่สิบนาฬิกาสองนาทียุติกิจกรรม ซึ่งตอนนี้ยังมีอีกหลายคนในเรือนจำจากคดีที่ไม่เป็นธรรม รายนามของผู้ รายนามของผู้ อยู่ในเรือนจำจากคดีไม่เป็นธรรม คทาเพชรคงเพชรพรพจน์สมบัติวัชรพลจตุพล พลพลณัฐพลทัดพงศ์อุกฤษอัญชันสุภากร พลทหารเมธีณัชชนกฤษณวรรณภา อ๋อนี่แหละเป็นกิจกรรมเนาะ <coughs> ตามเพื่อนกลับบ้านนะครับ แฮชแท็กม็อบยี่สิบห้าธันวาหกห้าญาติผู้ชุมนุมที่ยังไม่ได้ประกัน รับประกันตัวยาวนานข้ามปีเล่าถึงความยากลำบาก ในการเข้าเยี่ยมและการยื่นประกันตัวทั้งๆที่ยังไม่มีความผิดเลย ทะลุแก๊สนะครับ แนวร่วมมวลชนอิสระขอเรียกร้องให้ศาลคืนสิทธิประกันตัว ประชาชนเพื่อคืนอิสระ ให้นักโทษทางการเมืองทุกคน โอ้โหยอดคนดูเยอะนะ หมื่นกว่าวิว คุณณัฐพงศ์ สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีบรรยากาศกิจกรรมซานต้าตามบ้าน ซานต้ามาตามเพื่อนกลับบ้านของทะลุแก๊ส
ต่างความคิดความฝันความดีความเลวความชั่วต่างกัน ความ
เนี่ยแฮชแท็กนี้เลยครับเนี่ยอ๋อ ม็อบนิวส์นะครับซานต้าตามเพื่อกลับบ้านกิจกรรมวันคริสต์มาสปราศัยเดือดทวงของขวัญปล่อยนักโทษการเมือง กลุ่มผู้ชุมนุมจากกิจกรรมต่างๆยืนหยุดขังเขียนจดหมายและฟังประสบการณ์จากนักกิจกรรมที่เคยถูกคุมขัง และยังมีการแจกลูกอมข้อความว่าปล่อยเพื่อนกูอีกด้วย ทีซีจันทนาอ๋อนี่ไงฮะ มติชนรายงานครับโอ้โหมติชนนี่สุดยอดมาก รายงานข่าวม็อบ ม็อบซันต้าปราศัยเดือดแรปสนั่นทวงของขวัญปีใหม่ปล่อยนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ม็อบซันต้าปราศัยเดือดแรปสนั่นทวงขวัญปีใหม่ปล่อยนักโทษทางการเมือง ฐานดนตรีฮิปฮอป สิบแปดนาฬิกาหลังยืน กิจกรรมหยุดขังดิวตัวแทนจากลูแก๊สออกมาเล่าประสบการณ์ในการถูกคุมขังนะฮะ ถูกเหมาจับในเรือนจำหนึ่งร้อยห้าวัน แซมสามแมนนักกิจกรรมการเมืองอยากกล่าวว่าอยากให้เพื่อนในเรือนจำได้รับการประกันตัวมาเพราะใกล้วันปีใหม่แล้ว พิมพ์แนนแจกลูกอมปล่อยเพื่อนกูนี่ปล่อยเพื่อนกู ขอบคุณมติชนนะครับยอดอ่านประมาณหมื่นหนึ่ง
เพลงต่อไปเลยแล้วคนคนหนึ่ง
นี่ฮะซันต้าตามเพื่อนกลับบ้าน โอ้นี่ไงฮะสุขสันต์วันคริสต์มาสใครยังไหวช่วย มาช่วยซันต้าแก๊สตามหาเพื่อนที่หายไปณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีนะครับ ก็เป็นความพยายามนะครับแต่ยอดคนดูหมื่นสองหมื่นนะสองหมื่น สองหมื่นเจ็ดนะครับ พวกเราไม่เกรงกลัวอำนาจใดๆทั้งสิ้นพวกเราจะไม่ทอดทิ้งเพื่อนในเรือนจำที่ต่อสู้ ร่วมทางกันมาพวกเราจะเดินหน้าเพื่อประชาธิปไตยต่อไปประโยคเหล่านี้ดังกึกก้องทั่วอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในค่ำคืนวันคริสต์มาสครับ นี่ฮะปล่อยเพื่อนกู ของขวัญที่ซานตาคลอสได้แจกวันคริสต์มาสคือลูกอมมีคำว่ายกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ม็อบทะลุแก๊สภาพ signature สวยงามมากนี่ มาดูม็อบยี่สิบห้าต่อนะครับ มองขึ้นไป อันนี้มนลสท สิบเก้านาฬิกาสี่นาที เพชรอยากให้รัฐบาลฟังเสียงของเยาวชนอยากให้ปล่อยผู้ต้องหาการเมืองพวกเขาไม่ใช่อาชญาอาชญากรรม สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีครับแซมร่วมพูดคุยบอกว่าควรใช้กฎหมายที่เป็นธรรม พวกเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ควรรับการประกันตัวทันที หน้าศาลรัชดายุติแล้วแรปเปอร์เดือด เวอร์ เดือดเวอร์นะครับ ยี่สิบนาฬิกาเนาะประมาณนั้น แต่ที่แน่ติดเทรนนะติดเทรน ของขวัญปีนี้ขอคืนอิสรภาพให้คนในเรือนจำ มาตราหนึ่งหนึ่งสองกฎหมายแห่งความตายยุติการกักขังประชาชน จงปลดปล่อย ประชาชนแล้วยอมรับความจริง มีเป็ดนะฮะมีเป็ด กระแสในทวิตเตอร์ก็ยังมีเนาะ ม็อบ ยี่สิบห้าธันวาหกห้ารวมภาพบรรยากาศการชุมนุมซานต้ามา ตามเพื่อนกลับบ้าน กลุ่มเยาวชนนะฮะ คุณมนลสทหลายคนคงได้เริ่มสังสรรค์เฉลิมฉลองกับคนที่รัก กับคนในครอบครัวแต่วันนี้ยังมีคนอีกกลุ่มที่ช่วยกันส่งเสียง อีกทางว่ายังมีผู้ถูกกักขังอยู่ในเรือนจำ เป็นเวลามากกว่าสองร้อยห้าสิบเก้าวันแล้วและขอยื่นประกันตัวมากกว่าสิบครั้งแต่ศาลไม่ให้ประกัน อันนี้หน้าศาลอาญารัชดานะครับ
ที่จะรั้นความเสื่อมถอยของกระบวนการต่างๆต่อไปเราจะรอดู เราไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปสู้กับท่านหรอก เราเคยเป็นเสื้อแดงไม่ก็ยิงเอายิงเอาเป็นอะไรไม่ก็ฆ่าเราวันนี้มึงดูดิว่า ถ้าแดงทั้งแผ่นดินจริงๆเนี่ยประชาชนเขาไม่เอามึงจริงๆแล้วมันจะเหลืออะไรคุณเล็กนะ นะแต่ถ้าประยุทธ์ยังดื้อด้านที่จะอยู่ต่อไปดื้อด้านที่จะรั้นความเสื่อมถอยของกระบวนการต่างๆต่อไปเราจะรอดู เราไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปสู้กับท่านหรอก เราเคยเป็นเสื้อแดงไม่ก็ยิงเอายิงเอาเป็นอะไรไม่ก็ฆ่าเราวันนี้มึงดูดิว่า ถ้าแดงทั้งแผ่นดินจริงๆเนี่ยประชาชนเขาไม่เอามึงจริงๆแล้วมันจะเหลืออะไรคุณเล็กนะ นะ
ปราศัยทะลุแก๊สพูดถึงนักโทษการเมือง ปล่อยเพื่อนเรา หน้าศาลรัชดา <laughs> อันนี้บอกกิจกรรมดีตำรวจเลยให้ความสนใจเป็นพิเศษครับ เนี่ยตำรวจมาละ อันนี้มวลชนร่วมกันชูสามนิ้วบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยกเลิกหนึ่งสองปล่อยเพื่อนกู ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญซานต้า มาตามเพื่อนกลับบ้าน กิจกรรมหน้าศาลอาญายุติธรรม ศาลอาญา รัชดากิจกรรมยุติแล้วของพี่อเล็กซ์ของพี่อเล็กซ์ ก็มีกระจายกันหลายที่นะครับ คุณมสท สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีตัวแทนญาติผู้ต้องขังบอกว่าถูกคุมขังตั้งแต่ สิบ เมษายน ที่ผ่านมาแม้ยังไม่มีการตัดสินคดีแต่เหมือนถูกขังลืมผ่านมาหลายเทศกาลแต่พวกเขาก็ยังไม่ออกมา นี่ก็คริสต์มาสจะปีใหม่แล้วอยากปล่อยพวกเขาออกมา ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง รวมไทยสร้างชาติขอเป็นนายกต่อ ครับแฟนรายการก็ประมาณนี้นะครับบันทึกไว้ เพื่อเป็นประวัติศาสตร์การเมือง ยังมีต่อนะครับยัง การเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อเรียกร้องสิทธิพลเมือง เสรีภาพในการแสดงความเห็นยังมีต่อ แต่ม็อบยี่สิบห้า ธันวาหกห้านี่ก็เป็นส่งท้ายปีแล้วนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับบันทึกไว้ เจ็ดโมงห้าสิบสองนาทีวันจันทร์ที่หกธันวาคมสองห้าหกห้าครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ